ใครที่กำลังลังเลเนาะว่าจะเลือกซื้อกีตาร์ระหว่างทรง Strat นะครับหรือว่าจะเป็นทรงอื่นๆเนี่ยให้หันมาดูรุ่นนี้กันสักนิดหนึ่งเพราะว่า Sterling เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ลูกของ Music Man ซึ่งมีชื่อเสียงมาสักพักใหญ่แล้ว Signature เนี่ยก็จัดว่ามีทั้งศิลปินเบอร์ใหญ่นะครับอย่างเช่นคุณจอห์นปิทูชีวง Dream Theater อันนี้ชาวร็อกเลย หรือว่าจะเป็นแบบแนวสมัยใหม่เนาะครับก็อย่างคุณจาสันริชาสันและก็ยังมีมือกีตาร์แนวป๊อปนะครับอย่างคุณเจมส์วาเลนไทน์จาก Maroon ไฟว์นะครับก็ต้องบอกเลยว่ากีตาร์ signature ของที่ Sterling มีให้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับซึ่งวันนี้ผมอยู่กับกีตาร์รุ่นใหม่จาก Sterling นั่นก็คือ ซี ที ยี่สิบ หรือชื่อเต็มเขาก็คือ Cutlass CT ยี่สิบ อันนี้เป็นรุ่นใหม่มีราคาแบบ แปดพันหนึ่งร้อย บาท มีราคาที่ดีมากๆ และผมได้ลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยงานเขาเนี่ยสมน้ำสมเนื้อนะ จริงๆ แอบจะบอกว่าเกินราคาซะด้วยซ้ำนะครับ กับสิ่งที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้งาน Selector แบบ ห้า ทาง กับ Pickup ที่เป็น hum sing sing เล่นก็เล่นได้กว้างนะครับ แล้วก็มี Knob Control Volume กับตัวโทนเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้กว้างและก็อิสระง่ายมากครับ รวมถึง fret ที่ให้มาก็จะเป็นแบบ ยี่สิบสอง fret ใครที่ไปเล่นแนวป๊อปหรือว่าร็อกที่ไม่ได้โซโล่จัดจ้านมากเนี่ยก็ถือว่าครอบคลุมพอดีการใช้งานแน่นอนครับ และตัวเลือกสีของเขาเนี่ยก็จะมี สอง แบบให้เราเลือกนะ แบบที่เป็นคอขาวกับคอดำ ซึ่งแต่ละตัวเลือกของคอเนี่ยก็จะมีสีให้เลือกแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่าง Fingerboard Maple เนี่ยก็จะมีสี Canvas White แล้วก็มีสี Black นะครับ สีดำนั่นเอง ส่วนที่เป็นคอดำเนี่ยเขาจะใช้เป็นไม้ Amaranth นะครับ ก็จะมีตัวเลือกสีเป็นสี Electric Blue นะครับ แล้วก็มีสี Sunlight Orange Body เนี่ยก็จะเป็นไม้ Poplar ซึ่งก็จะให้อาการ character คล้ายๆกับไม้ Basswood หรือ Basswood นั่นเองนะครับ คอเป็นไม้ Maple Scale อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ก็เหมือนกับกีตาร์มาตรฐานทั่วไปเลยเนาะ Radius นะครับก็จะอยู่ที่ สิบสอง สิบสอง ก็เรียกว่าเกือบแบนและก็ไม่ได้โค้งเกินไป ใครที่เป็นมือใหม่เนาะแล้วก็อาจจะยังไม่คุ้นชินกับ Radius ที่มันกลมๆ หรือว่าแบนเกินไปนะครับ สิบสอง ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี fret ที่เขาให้มาก็จะเป็นแบบ narrow นะครับ ไซส์เนี้ยต้องบอกว่ามันจะมีความคล้ายๆกับกีตาร์วินเทจนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังคุ้นชินกับกีตาร์สมัยแบบวินเทจเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเข้ามือเลยทีเดียวครับ ในส่วนของลูกบิดเนี่ยก็จะมาเป็นแบบดีไซน์ของ Sterling หรือ Music Man เลยก็คือว่าด้านบนปรับ สี่ ข้างล่างปรับ สอง อันเนี้ยถือว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะ unique นะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวประมาณหนึ่ง ซึ่งกีตาร์รุ่นนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ ใครที่แบบเล่นแนว Variety เนาะเล่นหลาย ๆ แนว เขามีคันโยกติดมาให้ และเป็นแบบ two post หรือ two point ก็คือ สอง เสานั่นเอง มากับ saddle แบบบล็อกนะครับ ตัวนี้ปรับได้ยืดหยุ่นนะครับ อยากจะ ปรับให้มันงัดได้หรือว่ากดได้ยังไงก็คือปรับได้อิสระมากๆครับ แล้วก็ปิกอัพที่ให้มานะครับเป็นแบบ hum sing sing ซึ่งเป็นเซรามิกเนาะแล้วก็จะมีการเลือกใช้ selector กันถึง ห้า ทางครับ และจุดที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือจุดเหล็กขันคอครับ เราไม่ต้องมาขันน็อตตรงนี้ให้เมื่อยแล้ว เราสามารถที่จะปรับเหล็กขันคอตรงนี้ได้เลย ถือว่าสะดวกมากสำหรับใครที่ชอบขันบ่อยๆ อาจจะเปลี่ยนเบอร์สายบ่อยอย่างเงี้ยคือขันได้เลยนะครับ สะดวกมาก ในส่วนของตัวสีที่ให้มาผมก็ถือว่างานของเขาเนี่ยดูดีนะ ถ้าซื้อกับทาง ซี ที ไปเนี่ยตรวจให้แน่นอนนะครับ แต่บอกได้เลยว่ามันเนี้ยบมาตั้งแต่โรงงานแล้วอ่าและอีกหนึ่ง Highlight นะครับ นั่นคือในจุดของตรงที่เป็นซองคอนะหรือ neck joint เนี่ยเขาจะมีการรับมุมทำให้เราสามารถเล่นโซนในๆของคอกีตาร์ได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเสียงของกีตาร์รุ่นนี้ให้ฟังกันนะครับอ่าเดี๋ยวเริ่มกันที่ปิกอัพหน้าก่อนเลยเนาะ กีตาร์ตัวนี้ก็ถือว่าเสียง clean เขามี character ค่อนข้างนุ่มนวลนะ เดี๋ยวเรามาลองเสียงแตกกันดูว่ามันจะร็อกได้ถึงใจเราไหมอ่ะไปกันเลยครับ สำหรับเสียงแตกนะครับก็ถือว่ามี character ค่อนข้างไปทางแบบไม่ใช่ร็อกแบบรุนแรงนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหากีตาร์ราคาไม่สูงมากไว้เล่นกลางคืนอันนี้ผมว่าได้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองตัวคอดำกันดีกว่าครับ ว้าว สำหรับตัว คอดำต้องบอกว่ามันมีมวลแบบอึบๆใครที่เป็นคนแบบกลัวความใส <laughs> นะครับมาคอดำเลยแต่ใครที่เป็นคนที่แบบชอบความเปล่งประกายนะครับใสๆพุ่งๆปุ้งปิ๊งนะครับแนะนำเมเปิลนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจกีตาร์รุ่นนี้และอยากรู้ว่าคอแต่ละตัวแตกต่างกันยังไงอยากมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองมาได้ที่ร้าน CT Music Shop ครับปักหมุดที่ Google Map ได้เลยที่สุขุมวิทซอย สี่สิบ หรือซอย สามสิบแปด มาได้ทั้งสองทางนะครับหรือไม่สะดวกมา Shopee Lazada ก็มีนะครับหรือ Facebook Line แอดนะครับแอดเข้ามาคุยกันได้นะครับทางเรายินดีให้คำปรึกษาครับสำหรับการรีวิววันนี้ต้องขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ